อ๋อหัว
มา
โอ้ยของเบาปลาเลยนะ
ตา
ปลาโมงแนว
ติดอีกคันนึงต้องปล่อยก่อนนะคันนู้นปล่อยก่อน คันนั้นปล่อยสักคันก่อนนะดึงมาสักคัน
โอ้
นั่น
เออ คนละตัวหรือเปล่าเนี่ย
ตัวเล็กก็
เนี่ย
มันลงตาแล้วไหม
มาเล่นเล่นนี่
นี่เหรอเอาตีก้อยเล็ก
ครับ
ไปอ่ะ
มาแล้วครับปลาดอครับปลาดอ
มาโดนแล้ว เวรกรรมจริงไม่เปิดมาโดนดิ
ปลาอะไรอ่ะ ปลาแดงปลาแดง
โอ้ยเก๋าสองตัว
เก๋าเก๋าเก๋านะครับเก๋าลิง
โอ้ยสองตัวโอ้ยกินมึกเว้ยกินมึกเว้ย มึกกับกุ้ง กินกับกุ้งฮะ โอ้ยทำ จับได้มึก ปลามึกกุ้ง
มาแล้วครับ
ไปเลย
เก๋าใหญ่นะครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ขาเลย
มาแล้วครับโอ้ยเก๋าลิงฝูงใหญ่นะครับ เก๋าลิงฝูงใหญ่นะครับ 7-8 ตัวนะครับใหญ่มากนะครับ ยาวมาเลยนะครับนั่นครับนั่นครับ มาเลยนะครับ
โอ้โห
เต็มนะครับพวงนี้ครับ
นี่ อันนี้ก็ติดแล้วอันนี้ก็ติดแล้วอันนี้ตัวใหญ่
เอาได้เลย นี่ครับนี่ครับเก๋าลิงพวงเดียวนะครับ
โอ้ วัดใจคดเป็นกับลัดดาบ ไม่
ไม่เป็น
ตากันติดใต้คน ไม่ไอ้ไม้มันจะเหลือไปเลย
gripper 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 เอา gripper มา grip ให้ gripper มานี่นะครับคนตกนะครับ ครับ
ขาดตาเหรอ ไปทั้งทางเลยนะ มาเลย ว้าเบากันเบาเด็กมาแต่ มีไหมมีตัวไหม
นี่ปลาแดงปลาแดง
มาเลย
นั่น ปลาแดงปลาแดงปลาแดงใจ ขึ้นแล้วนะครับ
ข้างนอกก็นั่งไปได้
ปลาแดงกับเก๋านะครับปลาแดงใหญ่กับเก๋า
ข้างนอกก็โดน
เก๋าเล็กนะครับ
เกาตัวหน่อยนึง <laughs> ได้ลูกมันมา ได้ลูกเก๋ามา
กินรอบแล้วอ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ใหญ่ไหมครับใหญ่ไหมครับ เก๋าเพิงครับเก๋าเพิงเก๋าเพิงมาแล้วครับเก๋าเพิงใหญ่ครับ นี่ครับ
บอกแล้วให้เอาเบนเตอร์มาสองตาได้หน้าหลังเลย
นี่ครับ เก๋าเพิงใหญ่ครับ อ้าว
ได้มึงแล้วนี่เป็นไทยแล้วนะ
เอาได้โชว์ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ครับผม เก๋าเพิงนะครับได้สวยนะครับโอเคครับ
มันก็ติดไหมนะ คืออะไร
เกาลิงเกาลิง
หนักไม่ได้ตอนไหน
มาแล้วมาแล้ว นะครับ
มาแล้วมาแล้ว
อำเภอสามตัว น้ำอำเภอสามตัวเลย
ไอ้เองเลย มาแล้วไอ้เลย ก่อนนะก่อน ไปเอานี่ได้ช่วยไหม
อยู่ไหมล่ะ
อยู่ไหมล่ะ โอ้อยู่นั่นน่ะ
อะไรปลาอะไร
เก๋า
เอาลิงเอาลิงใจสวยนะครับ ปลาหมอปลาหมอนะครับ
อ๋อ
ไม่ลูก
กินทั้งลำนะครับ ลงเป็นกินเลยนะครับกินกันทั้งลำนะครับ มาแล้วครับจวดแดงนะครับโอ้ได้ปลาดีๆด้วยจวดแดงด้วย
ไม่หรอกได้
นะครับจวดแดงครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วข้างล่างกินแล้วข้างล่างกินแล้ว
ข้างหน้าก็กินนะครับ เหลือยังครับเหลือแล้ว เรียบร้อยนะครับเป็ดตาใหญ่นะครับ มาแล้วครับ สี่ตัว สี่ตัวนะครับ ตั้งไฟเหลืองนะครับ ที่เราเรียกกันว่านายอำเภอนะครับ
โดนเลยโดนเลย
มาอีกแล้วครับนี่ครับ
โดนลงโดนเลย
ลงเป็นกินนะครับ ครับปลาอะไรครับ มาแล้วครับโอ้โหตั้งฝอยเหลืองครับอำเภอครับยกฝูงครับ
ตามเลย
สี่นะครับ
สี่เอาลูกเอา
อะไรครับ
โอ้ย
เอาลิงสองตัวนะครับ นี่ครับ มาเรื่อยๆนะครับ อะไรครับ อะไรครับโอ้สองตัวนะครับเอาลิง size jumbo นะครับโอ้ยไซส์จัมโบ้นะครับ ไซส์จัมโบ้จริงนะครับสองตัวนี้ครับ ไซส์จัมโบ้นะครับ นี่ครับไซส์จัมโบ้นะครับ
โอ้จวดแดงลามาดิ
โอ้นี่นะครับลายป่าตาครับหลังเรือครับแอบตกนะครับ
แอบตกไปบอกไก่
ไม่ยอมบอกไตนะครับ
เอาเลย โอ้
ลิงนะครับ
ยเก่ง ได้แล้วได้แล้ว
แกนะพกเป็นมาเป็น ถ้าโกคนนี้ใส่ใจได้เลย
เกาลิงนะครับ เกาลิงเกาลิง3-4ตัว
เอาแล้ว
เกาลิง3-4ตัวนะครับ
เข้าฝูงค่ะเข้าฝูงแล้ว
มาเป็นฝูงนะครับเกาลิงเป็นฝูงนะครับ
ว้าว
นี่ครับ
เอาละเลย
นี่ครับ เกาลิงมาเป็นฝูงนะครับ
ตายแล้วของเราก็ไม่ต้องกินพอดีกินแต่พวงนะ
อัน นี่ครับเกาลิงมาเป็นฝูงนะครับ
ไปครับ อยากถ่ายรูปปลาเนี่ย
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ยปลาอะไรครับ โอ้ยปลาแดงใหญ่ครับ ปลาแดงใหญ่ครับตัวนี้อ๋อหัวลายครับหัวลายไม่ใช่สายแดงนะครับตัวนี้หัวลายนะครับ ปลาหัวลายนะครับ
ตัวฟรีเลยนี่ตัวนี้
ปลาหัวลายครับตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับปลาหัวลายนะครับตัวนี้ครับ นี่หัวเรือหมากนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ สองตัวนะครับลิงนะครับ ครับ ลิงใส่ ตัวนะครับ นะครับ นะครับ มาแล้วครับ ลูกสาบครับลูกสาบ
เดียวกันเอง